ความเสี่ยงเลี่ยงได้โดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ คุณผู้ชมเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ชอบวิธีดูแลตนเองแบบธรรมชาติบำบัด การนวดประคบเป็นอีกหนึ่งวิธีที่ช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้ แต่เราจะแน่ใจได้อย่างไรว่า ลูกประคบที่เราใช้ปลอดภัยจริง
สุดยอด โอ้โห ซึมซับ อันเลิศเลย perfect
ยังไม่ได้ประคบ
พิงกี้
สนใจไหม
ลูกประคบของป้าดีหรือเปล่าคะเนี่ย
ลูกประคบสมุนไพรสดของพี่เนี่ย สามารถคลายปวดเมื่อยปวดข้อ เพิ่มการไหลเวียนของโลหิตบำรุงผิวพรรณตำรับไทยแท้ๆ
หนูจะเชื่อได้ยังไงคะว่าสารพัดสมุนไพรที่ป้าได้ใส่ลงไปเนี่ยมันจะไม่มีจุลินทรีย์ปนเปื้อนแล้วมันใช้ได้ผลจริงๆอ่ะ
อ่ะเอางี้แล้วกันขอเชิญทุกท่านลองฟังทางโน้น
คุณผู้ชมครับ จากการสุ่มตัวอย่างทดสอบลูกประคบสดที่ผลิตจากสมุนไพรสดหลายชนิด และต้องนำไปนึ่งให้ร้อนก่อนนำไปนวดประคบ พบว่าลูกประคบมักจะมีการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ ซึ่งเกิดจากวัตถุดิบสมุนไพร และการล้างทำความสะอาดวัตถุดิบในกระบวนการผลิตลูกประคบ ฉะนั้นการใช้ลูกประคบสมุนไพรให้ได้ประสิทธิภาพ โดยที่ปริมาณสารสำคัญที่อยู่ในขมิ้นชันยังอยู่ และลดความเสี่ยงต่อการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ จะต้องนำลูกประคบไปนึ่ง 15-30 นาที ที่อุณหภูมิ 100 องศาเซลเซียส จึงจะช่วยลดปริมาณจุลินทรีย์ และปลอดภัยต่อการใช้งาน และยังมีประสิทธิภาพอยู่ด้วยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้ว เห็นไหม งานเนี้ยป้า พี่เนี่ยไปอบรมกับนายหอยมารับรองเชื่อถือได้
ว้าวอย่างนี้หนูก็จะหายปวดเมื่อยเลือดฝาดผิวเด้งเหมือนกับป้าใช่ไหมคะ
บอกว่าพี่
สนับสนุนโดยกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข